สวัสดีจ้า <laughs> อยู่กับเฮียหลามสุดหล่ออีกแล้วเด้อ <laughs> วันนี้เราอยู่กับเกมอะไรเราอยู่กับเกม Fortune Mouse นะจ๊ะ <laughs> อยู่กับพี่หนูนะจ๊ะพี่หนูนำโชคพี่หนูโชคลาภเนาะ <laughs> ถ้าวันนี้ไม่เข้านะได้ลาบหนูเที่ยละวันนี้ <laughs> ไม่พูดมากแล้วกันเจ็บคอ <laughs> ไปเลยแล้วกัน bet ขั้นต่ำ bet หนึ่งนะจ๊ะ bet ถูกอยู่ ดอกแรกก็ได้ส้มเขียวหวานบางลูกนะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่บางมดนะ <laughs> วายมาแล้ว เกมนี้จะเป็น เกมแนวรูปแบบ วายล็อกนะจ๊ะรูปแบบ future สุ่ม future แบบว่าถ้าได้หมดหน้ามันก็จะนี่ไงวายมันมาดี bet หนึ่ง มันจะแบบว่าคูณ100อ่ะ <laughs> ถ้าได้หมดหน้ามันสัญลักษณ์มันจ่ายแพงมากนะเกมนี้นะเกมพี่หนู <laughs> โอ้ย bet หนึ่งมันมาดีอย่างนี้แล้วก็ขอเพิ่ม bet แล้วกันนะจ๊ะ พกทุนมา800นะจ๊ะวันนี้700พกทุนมา700วันนี้มันแตกขึ้นมาให้800แล้วนะจ๊ะ เนี่ยขอเพิ่มมาวายแบบนี้เฮ้ย ได้ตัวแพงด้วยเห็นไหมมันน่าจะเป็นรูปหนูแหละไม่ใช่รูปลิงดอก <laughs> เป็นพี่หนูแบบว่ากรอบทองนะ <laughs> ว้าย bet 5ได้ตั้ง500เนี่ยถ้ามันมาเต็มหน้ามันได้เยอะแบบนี้แหละ <laughs> ได้ซองอ่างเปานะจ๊ะแถมเงินมาด้วย <laughs> สวัสดีเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมด้วยนะจ๊ะ <laughs> เข้ามาแล้วอย่าดูเฉยๆเด้อ <laughs> เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เฮียด้วยนะจ๊ะ <laughs> เสียงไม่ไพเราะเท่าไหร่แล้วเปิดเพลงตื้อๆใส่แบบพี่หนูจะกระโดดขึ้นไปหลังบนหลังคาเนาะ <laughs> มันเป็น feature พิเศษของพี่หนูนะจ๊ะ ไปต่อแล้วกันแตกมา1,400แล้วนะจ๊ะ ยังไง ส้มบางมด <laughs> โอ้ย ถ้ามีวายโผล่มา พี่หนูจะกักเก็บวายนะจ๊ะเพื่อแบบว่ารอกระโดดขึ้นไปบนหลังคา <laughs> พี่หนูยังไงเนี่ย ขอชม feature สวยๆหน่อยเฮ้ย มีหอดหมากถั่วดินเนาะ <laughs> ถั่วต้วม <laughs> เอ้าทำไมเกลืออย่างงี้ล่ะพี่หนู bet นี้มันไม่จ่ายหรือไงเนี่ยขอเพิ่มมัน bet 10แล้วกันใส่เทอร์โบด้วยเพื่อความโอเวอร์เนาะ <laughs> ไป ปึ๊บ ปั๊บ ส้มบางลูก <laughs> ส้มหวานบางลูก มามีประทัดด้วยนะจ๊ะ สัญลักษณ์แพงยังไง พี่หนูทำไมเกลือจังเนี่ย bet 10แล้วเนี่ย เตียงมา30นะจ๊ะ มันยังเข้าลายดีอยู่ ยังไง ฮะพี่หนู <laughs> ได้ส้มอีกแล้วโอ้ส้มขายดีมากโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้เต็มหน้าเต็มกราฟโอ้โห bet 10นะเนี่ยโอ้ยเงินรางวัล mega ปะโทษวะป้าถ้าได้หมดหน้าเนี่ยมันสัญลักษณ์พวกนี้มันจ่ายแพงนะจ๊ะ วายก็จ่ายแพงถ้าวายมันเชื่อมกันนะจ๊ะเอ้ยวาย เอ้ย ของแท้ ป้าดตั้งแต่เล่นอันมานี่ยังไม่เคยได้หน้านี้เลยป้าด ป้าดโทษวะไปต่อแล้วกันมันเข้า bet 10นะจ๊ะ ถ้ามันเข้า bet ไหนก็ bet นั้นไปก่อนเรื่อยๆนะจ๊ะอย่าเพิ่งเปลี่ยน bet นะจ๊ะ ถ้ามันไม่เข้าสัก10ทีเราค่อยเพิ่มหรือลดนะจ๊ะ วายมาดีมากแต่ feature พิเศษพี่หนูยังไม่ออกมาเลยแต่มันจ่ายดีนะจ๊ะมันลงมาให้เต็มหน้าเต็มหน้าเลย <laughs> ขอชม feature หน่อยพี่หนู เทอร์โบมันก็แบบว่าทำให้แป๊กแป๊กแป๊กเหมือนกันเนาะโดดหรือเปล่าไม่โดดเอ้ยอย่างกับพี่วัวเลยพี่วัวชอบโกหก <laughs> ชอบตั๋วเนาะ <laughs> ชอบตั๋วให้ดีใจแล้วก็จากไปเนาะ <laughs> โอ้ยหน่อได้บอกถั่วดิน <laughs> ยังไงโดดหรือเปล่าโดดหรือเปล่าโอ้ยอุ้ยแต่ได้ตัวแพงอยู่โอ้ย ได้มา200นะจ๊ะไปต่อไปต่อ ยังไง โอ้ยมาอีกหรือเปล่ามา ขอชมหน่อยเหมือนพี่หนูจะมา bet 10นะจ๊ะถ้าพี่หนูกระโดดขึ้นไปแล้วพวกเราว้าย แตกดีมากอู้หน้านี้ อุ้ยได้ยากมากจริง สัญลักษณ์มันจ่ายแพงมากนะจ๊ะเกมนี้ ถ้าสนใจตามเฮียได้นะจ๊ะต้องตามแล้วแหละเห็นคลิปเฮียลงบ่าย 2นะจ๊ะ ตามเลยทันทีนะจ๊ะบอกเลยแตกแน่นอน <laughs> เฮียจ้าบันเห็นไหมล่ะ เห็นเปล่า พี่หนูแจกดีมากวันนี้นะจ๊ะหนูนำโชคหนูโชคลาภด้วย <laughs> เข้าดีจริงๆนะจ๊ะนี่ไงล่ะอุ้ย โอ้ย ของแท้อะไรมานี่ ขอชม feature หน่อยอุ้ย มาหมดหน้าอย่างนี้เลยลองกดธรรมดาดูเผื่อพี่หนูแบบจะกระโดดขึ้นไปบนหลังคาเนาะ <laughs> ยังไงอู้จ่ายดีจริงๆถ้าสนใจตามเฮียได้นะจ๊ะ <laughs> ที่ลิงก์ด้านล่างเด้อเฮียจะปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์เด้อ ยังไง โดดหรือเปล่าโดดหรือเปล่า โอ้ยตัวอีกแล้วพี่หนู <laughs> เขย่าเขย่าก้อนทองเนาะเหมือนจะกระโดดเหมือนจะแปลงร่างขึ้นไป <laughs> มันมา bet 10นะจ๊ะขอกดเรื่อยๆแล้วกัน bet เยอะเดี๋ยวมันดูดคืนเนาะ <laughs> ยังไงยังไง ได้แต่ส้มได้แต่ส้ม พี่หนู เฮ้วายมาแล้ว เหมือนกับว่าถ้าวายมาโผล่มาเยอะๆนะจ๊ะพี่หนูจะกักเก็บวายอุ้ยแล้วก็จะแสดงแบบว่าสัญลักษณ์แพงๆอย่างนี้มาให้อู้แจกดีมากวันนี้ ดอกละพันดอกละ1,400อุ้ยเต็มกราฟครับจ้า <laughs> จ่ายดีมากนะจ้าไม่เข้า feature มันก็ยังจ่ายดีนะพี่หนูใจดีนะวันนี้ <laughs> ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะไม่แนะนำให้ทำตามเด้อ <laughs> ทำแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เฮียด้วยนะจ๊ะ เฮียจะได้แบบ มีกำลังใจเนาะได้ว่าอุ้ย เต็มกราฟเงินก้อนโตโอ้โห ระดับซุปเปอร์เลยนะจ๊ะอู้หน้านี้มาดีมากเลย นั่นเห็นไหม ช่วงเวลานี้แจกดีมากนะจ๊ะเฮียเล่นช่วงประมาณเที่ยงนะจ๊ะ เข้าดีมาก ถ้าเห็นเฮียเล่นเกมนี้ปุ๊บลงคลิปบ่ายสองปั๊บตามเลยนะจ๊ะต้องรีบตามเฮียเลย <laughs> เฮียจะปักหมุดไว้อยู่ในช่องคอมเมนต์เด้อ <laughs> มันเข้า bet 10นะจ๊ะ bet 10เข้าดีมาก เฮียขอกด bet 10ยาวๆรัวๆ <laughs> เฮ้ยพี่หนูไม่โดดสักทีวะฮะ เฮียกดหยุดเอานะจ๊ะ <laughs> โอ้ดอกละพันวันนี้ เข้าดีจริงๆยังไง ฟีเจอร์พิเศษจะไม่โผล่มาเลยหรือไงขอชมหน่อยใส่เทอร์โบด้วย ไปว้าย หวานเจี๊ยบ เต็มคาราเบลเต็มกราฟ ของแท้ป๊าดสัญลักษณ์แพงมันจ่ายดีมากนะจ๊ะพี่หนูโชคลาภพี่หนูนำโชค <laughs> ไม่โดดเลยเว้ยแต่ว่ามันเข้าลายดีนะจ๊ะมาทีมาเต็มหน้าเต็มหน้าเลย พี่หนู พี่หนู เฮียขอกดรัวๆเลยแล้วกัน <laughs> กระโดดโชว์หน่อยกระโดดโชว์ไม่โดดอีกแล้วพี่หนูหนัว ตัวอยู่นั่นแหละตัวอยู่ไหน <laughs> ไปไปเฮ้บเฮ้บ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าพี่หนูเฮียเขากดรัวๆเลยแบบนี้ <laughs> ขอชมหน่อย feature พิเศษมันเป็นยังไงเพื่อนๆอยากเห็นนะจ๊ะกระโดดขึ้นบนหลังคาไปเลย <laughs> โอ้ว้าย ไม่โดดไม่เป็นไรขอแค่ว่ามาหมดหน้าอย่างนี้บอกเลยหวานเจี๊ยบเต็มคาราเบล มันเข้าดี แต่เฮียไม่ขยับไปเลยนะเพราะว่ามันเข้า bet 10ดีมากจริงๆยังไง ไปต่อรัวๆนะจ๊ะ <laughs> ถ้าแตกเยอะๆแล้วเพื่อนๆแตกเยอะแล้ว กระโดดหรือเปล่าไม่โดดโอ้ยถ้าแตกมาเยอะๆก็ควรพอนะจ๊ะ เล่นได้ก็ต้องรู้จักพอเด้อถ้าไม่รู้จักพอถ้ากดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยระวังมันดูดคืนจนหมดตรูดเนาะ <laughs> เกม Fortune Mouse นะจ๊ะหนูนำโชคหนูโชคลาภนะจ๊ะ เฮ้บเฮ้บเฮ้บไม่โดดเลยวันนี้พี่หนู ไม่โดดเลยพี่หนู กดรัวๆรัวๆรัวๆ bet 10มันก็ใจดี ขอชมหน่อยขอชม feature หน่อยพี่หนู โอ้ย โดดหรือเปล่าโดดให้ชมหน่อยโดดให้ชมหน่อยไปแล้วไปแล้วอยู่บนหลังคาแล้วนะจ๊ะ <laughs> มาแล้วนะจ๊ะพี่หนู ไปอยู่บนหลังคาระวังตกเด้อ <laughs> ยังไงนี่คือ feature พิเศษของเกม Fortune Mouse นะจ๊ะพี่หนูพี่หนูพี่หนูอู้ยส้มเต็มลูกเหรอขอตัวแพงๆหน่อยพี่หนูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ของเทร พี่หนูนำโชค โอเคโอเคแตกดีมากเลยวันนี้ โอเคเฮียไม่ไปต่อแล้วนะจ๊ะชอบกดไลค์ใช่กด love กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เฮียด้วยเด้อวันนี้เฮียไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บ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  <laughs>